ไอ้หน้าสิวไอ้ผิวหน้าดาวอังคาร ไม่มีใครอยากเป็นหรอกสิว วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมเคยโดนล้อหนักมากเรื่องผิวหน้าตัวเองนะครับคือเรื่องสิวนั่นเองจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่มีใครอยากจะเป็นหรอกนะครับการเป็นสิวการโดนบูลลี่ที่ผิวหน้าตัวเองไม่ดีตั้งแต่เกิดหรืออะไรแบบเนี้ยผมยอมรับเลยนะครับว่าผมคนที่ผิวหน้าแย่มากแต่เอาจริงๆมันก็น้อยใจมากๆด้วยเช่นกันครับคือการที่เราจะมาเป็นสิวแล้วก็เราต้องใช้หน้าใช้ตาในการที่จะออกกล้องออกสื่อออกอะไรต่างๆนานานะครับยิ่งเราใช้อะไรเข้าไปที่หน้าเยอะๆมันก็ยิ่งเป็นเยอะกว่าเดิมจนผมเองนะถอดใจเหมือนกันถอดใจที่จะรักษาหรือดูแลเพราะหมดเงินไปเยอะมากเอาตรงๆนะครับพอเราเริ่มมีชื่อเสียงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาจะมองเห็นเราเราก็ลงทุนกับมันแล้วทีนี้มันก็ไม่ได้หายมันก็ยิ่งรู้สึกว่าอะไรวะขนาดนี้แล้วเหรออาจจะเป็นเรื่องด้วยเพราะอายุเพราะอะไรอย่างนี้ด้วยมั้งครับความเป็นวัยรุ่นหลายๆอย่างเป็นตั้งแต่เด็กมันรักษายากอะมองตรงเลยนะสำหรับคนที่เป็นสิวเหมือนกันนะว่าไม่มีใครอยากเป็นหรอกสิวอะ หลังจากนั้นผมก็ดูแลตัวเองหนักมากๆเลยนะครับก็เขาบอกให้ลองใช้ครีมอะไรก็ใช้แม่งหมดใช้หมดด้วยความที่เราไม่มีอะไรจะเสียคลินิกก็เข้าหมอก็รักษายาก็กินเอามันทุกอย่างอะยังไม่หายปิดใจแล้วก็หยุดใช้หลังจากที่ไปบวชก็ยิ่งไม่ได้ใช้อะไรเลยเป็นปีหลังจากที่หยุดใช้ไปนานแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราคงต้องเป็นอย่างนี้เลยมั้งก็ปล่อยมองข้ามมันไปเพื่อไม่ให้ตัวเองมันเป็นทุกข์นะแล้วก็เราก็ทำงานของเราทำวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ดูในคลิปวิดีโอก็จะเห็นชัดว่ามันเป็นเยอะมากๆแล้วเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูดีกว่าว่ามันเป็นเยอะขนาดไหน จนผมได้เจอวอนชี่เป็นตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูสบู่วอนชี่ตอนแรกผมพูดได้ตรงๆนะไอ้สบู่พันเนี้ยนึกในใจนะเฮ้ยกูใช้มาทุกอย่างแล้วอะกูลองมาทุกวิธีแล้วจะช่วยได้เหรอวะพูดแบบดูถูกเลยนะเพราะมันราคา100 กว่าบาทอะกูรักษาคลินิกเป็นหมื่นหมดรวมๆแล้วเผลอๆผมว่าเกินแสนยังช่วยไม่ได้เลยไอ้สบู่100 กว่าบาทจะเอาเหรอแล้วก็เพื่อนร่วมงานก็บอกว่าเฮ้ยมันหายไอเราก็มีภูมิต้านทานในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะด้วยเพราะเจอมาแล้วแล้วมันไม่หายอะหน้ามันช้ำหมดแล้วอะเราไม่เปิดใจแฟนผมเขาบอกว่าก็ไม่ได้มีอะไรจะเสียนี่ทำไมไม่ลอง ว่ะไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็ต้องลองในช่วงอาทิตย์แรกๆก็ปกติดีไม่มีอะไรเลยเราก็ยิ่งดูถูกไอ้สบู่บอนชี่นี่เข้าไปใหญ่เลยมันคงไม่หายหรอกแต่เขาก็บอกให้ใช้อย่างต่อเนื่องผมก็ใช้ต่อเนื่องมาจนคนเริ่มทักเข้าเดือนที่2อะครับมันเกิดขึ้นจากคนทักก่อนผมไม่ได้สังเกตตัวเองเลยแต่มีคนสังเกตว่าเฮ้ยหน้าไม่แดงเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ไม่เป็นรอยช้ำอะไรพวกนี้มันรู้สึกหน้ามันอักเสบน้อยลงมากๆผมไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าไอ้สบู่อันนี้มันช่วยอะไรบ้างแต่ที่รู้ anti acne มันก็ช่วยเรื่องสิวโดยตรงแต่ไม่รู้ว่าส่วนผสมมันคืออะไรผมก็ไม่ได้มาสนใจเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วด้วยความเป็นผู้ชายเนาะเราเริ่มดูแลตัวเองเยอะขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเปิดใจกับมันเพราะมันมีคนทักไงความใจฟูอะก็เอาเลยลุยต่อใช้อย่างต่อเนื่องแต่มันคุมมันได้ดีมากๆพอมันคุมมันปุ๊บมันก็ไม่ทำให้เกิดสิวเพราะส่วนใหญ่สิวมันจะเกิดจากความมันหน้ามันไม่ได้มันเหมือนแต่ก่อนอันเนี้ยนี่คือมันน้อยสุดเท่าที่ในชีวิตผมเคยมันมาแล้วนะถ้าดูในคลิปวิดีโอหน้าไม่รู้จะมันไหนมันโคตรจะมันเลยบางทีต้องเอาทิชชู่ซับก่อนเข้าฉากตลอดมันเป็นผิวหน้า คนผิวมันอยู่แล้วผมเข้าใจดีเลยแต่ที่จริงเขาบอกว่าใช้ได้กับทุกผิวหน้านะผลลัพธ์ก็ดีขึ้นอย่างที่เห็นในทุกวันนี้ก็มั่นใจในตัวเองเยอะขึ้นมากเลยพอมั่นใจในตัวเองมันก็ทำให้รู้สึกว่ากล้าแสดงกล้าหน้าไกลกล้องเฮ้ยแล้วก็รู้สึกว่าเราเปิดใจตัวเองก่อนที่จะขอบคุณตัวนี้นะผมขอบคุณตัวเองก่อนเลยว่ากล้าที่จะลองผลลัพธ์ก็ดีขึ้นอย่างที่เห็นตอนนี้ดูชัดๆได้เลยนะผมเป็นสิวน้อยที่สุดในชีวิตเท่าที่ผมเคยเป็นแล้วเนี่ย แต่รอยแดงอ่ะผมไม่พูดถึงนะผมพูดถึงว่าตอนนี้สิวไม่เกิดขึ้นใหม่มันก็จะไม่เกิดรอยแดงในอนาคตรอยแดงรอยดำเนี่ยมันคือการรักษาระยะยาวมากกว่านะรักษาเป็นเรื่องๆไปความมั่นใจแล้วกลับมาทุกอย่างมันกลับมาผมก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ว่าเฮ้ยสบู่วอนชี่ตัวเนี้ยมัน work มากๆแล้วผมกล้าที่จะแนะนำคนอื่นหน้าแบบผมเนี่ยอะทั้งเป็นสิวทั้งอะไรกล้าแนะนำผมก็คงไม่กล้าเอาอะไรมาเสี่ยงกับผู้ติดตามของผมจะมาหลอกไม่รู้จะหลอกไปทำไมอะผมก็เลยกล้าบอกได้ตรงๆว่ามันดีมากจริงๆเดี๋ยวผมให้ดูภายในกล่องเนี่ยผมตื่นขึ้นมาผมก็จะล้างทุกเช้าเย็นนะครับภายในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้เขาก็จะเป็นตะข่ายไว้ตีฟองซึ่งฟองนุ่มมากเขาการันตีเรื่องฟองตอนแรกผมก็ไม่ได้สังเกตหรอกแต่ใช้ความรู้สึกแรกอ่ะมันรู้สึกว่าใช้แล้วมันรู้สึกเลยจริงๆนะเพราะด้วยความฟองนุ่มของมันแล้วก็ล้างสะอาดแล้วก็ทำให้ผิวไม่มันมันรู้สึกดีแต่มันยังไม่ได้เห็นผลเลยในตอนแรกมันค่อยๆเห็นผลทีละเรื่อยๆแล้วก็สบู่ของมันมันเป็นสบู่น้องนม ชื่อสบู่นะครับก็วอนชี่ Anti Acne Whip Soap ฟองของเขาคือนุ่มบรรลัยเลยสรุปเลยนะครับก็คือผมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจให้มาดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วผมเองเนี่ยได้รับผลในทางที่ดีนะไม่ใช่ในทางที่แย่อยากให้ตระหนักถึงการล้างหน้ามากกว่าจนตอนนี้เข้าใจแล้วว่าต่อให้เราบำรุงดีได้แค่ไหนแต่ถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดมันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเพราะว่าความสกปรกอะไรต่างๆนานารูขุมขนมันก็ยังไม่ได้ถูกเปิดแล้วให้เราบำรุงได้อย่างเต็มที่มันคือจุดเริ่มต้นแรกของการดูแลตัวเองนะครับคือการล้างหน้าให้สะอาดแล้ววันนี้ผมฝากตัวนี้ไว้แล้วกันครับสำหรับการรีวิวส่วนราคาก็ไปดูหน้าเพจของเขาได้เลยนะครับของวอนชี่กล่องมันก็จะดูมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งไม่ค่อยเหมาะกับใบหน้าผมแล้วก็อะไรแต่ว่าเรื่องความอ่อนโยนยกให้เขาเลยครับใช้แล้วเป็นยังไงแล้วอย่าลืมบอกกันบ้างนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ